หม้ายสาวสุดสตรองอยากมีลูกคนที่สอง ช็อกเจอรังไข่เสื่อมมีเวลาหาสามีอีกห้าปี หม้ายสาวสุดสตรองแพท ณปภา นอกจากเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว ยังสวยแซ่บแถมโสดหนักมาก ล่าสุดสาวแพทก็ได้อัปเดตชีวิตให้ฟังว่ามี plan เตรียมฝากไข่จริงๆ และที่สำคัญลูกชายน้องเรซซิ่งอยากจะมีน้องมากๆ เธอเลยถือโอกาสฝากไปถึงหนุ่มๆที่เล็งเธอไว้รีบๆยิงมาเลย เพราะมีเวลาให้อีกห้าปีเท่านั้น ล่าสุดเตรียมฝากไข่เพราะไข่เริ่มฝ่อ เรื่องจากฝากไข่เราคิดมาสักพักแล้ว แต่เราก็คิดว่าตอนที่เราอะมีเรซซิ่งอะเราก็ติดง่ายมากๆ เลยคิดว่าตัวเองไม่จำเป็นหรอก เราก็คุยกับคุณหมอว่าเรายังไม่ได้มีสามีก็เลยยังไม่ได้มี plan ที่จะมีด้วยค่ะ หมอบอกว่าไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน เพราะว่านี่มันเป็นช่วงสุดท้ายของเราแล้ว เราก็ตกใจว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายเลยหรอ เพราะว่าเราก็เพิ่งสามสิบหกเอง หมอก็เลยให้เราเจาะเลือดเพื่อที่จะตรวจหาฮอร์โมน สรุปว่าฮอร์โมนสวิงมาก อาจจะมีภาวะรังไข่เสื่อม มันก็เลยกลายเป็นว่ามันถึงช่วงโค้งสุดท้ายของแพทที่จะเก็บแล้ว การเก็บครั้งนี้ก็อยู่ได้แค่ไม่เกินห้าปีไข่มันได้ฝ่อไหมที่หมอแจ้ง คือมันจะน้อยลง ตอนนี้แพทอยู่ในกระบวนการที่จะต้องไปหาคุณหมอทุกเดือน เจาะเลือดทุกเดือน อัลตราซาวด์ทุกเดือน เพื่อหาว่าไข่มันจะน้อยลงไหม ฮอร์โมนมันจะสามารถเก็บได้ไหม แล้วตอนนี้แพทมีแฟนแล้วหรอ ยังค่ะ แต่คุณหมอบอกว่าเก็บไว้ได้ถึงห้าปี ก็คิดว่านี่แหละ ฉันให้เวลาพวกเธอห้าปี มัดรวมแล้ว ฉันพร้อมหมด ไข่ฉันก็พร้อม แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าไข่ฉันจะอยู่ได้นานพอถึงจะมีสามีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้อยากจะบอกทุกคนว่าใครที่เล็งฉันอยู่อ่ะ มาเลย ฉันไม่มีเวลาให้เธอห้าปี นอกจากไข่แล้วก็ผนังมดลูกของฉันด้วยหัวเราะ คือแพทสุขภาพดีมาก แต่ไม่เคยตรวจฮอร์โมนแบบจริงจัง พอเราตรวจฮอร์โมนจริงจัง เราพบว่าเริ่มมีภาวะรังไข่เสื่อม ก็แปลว่าการผลิตไข่ของเรามันจะเริ่มน้อยลงในทุกเดือนด้วยนะคะ ไม่ใช่วันไหนทุกปี คือการเก็บไข่ก็จะไม่การันตีด้วยว่าจะได้เท่าไหร่ ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่แพทไปตรวจมี สิบสอง ใบ ล่าสุดไปตรวจแล้วเหลือ หก ใบ หายไปครึ่ง หมอก็เลยบอกว่าหมอจะให้โอกาสเดือนหน้าว่าจะเก็บได้ไหม คือตอนนี้เนี่ยแพทยังไม่ได้ฉีดกระตุ้น เพราะว่าหมอบอกว่าจะดูเดือนหน้ามันจะเหลือกี่ใบ แพทจะฉีดได้ไหม ถ้าคุณหมอบอกว่าโอเคพร้อมแล้ว แพทก็จะเริ่มฉีดกระตุ้นหนึ่งอาทิตย์เต็มๆ